นะกะขอปรึกษาหน่อยแหละพอดีเมื่อคืนน่ะลูกสาวกะไม่สบายเหมือนมีไข้อ่ะแต่ว่ามียาพาราที่กะเปิดแล้วแต่แต่ทีเนี้ยกะไม่กล้าป้อนลูกสาวกะว่ากลัวว่ายาที่มีอยู่อ่ะมันหมดอายุหรือว่ายังไงประมาณนี้อ่ะ
อ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะไปถามเภสัชดิ
เออได้ได้
ถามเภสัชนะโอเค
ได้ได้ได้ นิดกะมีเรื่องจะปรึกษาพอดีลูกสาวกะไม่สบายและกะมียาพาราเดิมอยู่แล้วแล้วกะไม่รู้ว่ากะเปิดได้นานแค่ไหนแล้วไม่ว่าจะป้อนได้อีกไหม
อ๋อไม่รู้ว่าเปิดเมื่อไหร่ใช่ไหม
เออเป็นยา เออจำไม่ได้
ปกติถ้าเป็นยาน้ำเชื่อมแบบนี้มันจะอยู่ได้หกเดือนหลังจากเปิด
อืม
เออ ก็รอบหน้าแนะนำให้กลับมาเขียนวันที่เปิดด้วยนะที่ขวด
ที่ขวดใช่ไหม
ใช่จะได้รู้ว่าเปิดแล้วกี่วัน
สำหรับวิธีการสังเกตยาหมดอายุนะคะ ก็คือให้ดูว่ายามีตะกอนมีสีหรือว่ามีกลิ่นที่เปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่า ถ้าสมมุติมีสีมีกลิ่นเปลี่ยนอันนี้ต้องทิ้งเลยเนาะไม่ต้องไม่เอามาใช้นะคะ เพราะมันจะทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ โอเค เหมือนพาราขวดนี้เดี๋ยว เปิดดูเนาะ เดี๋ยวกลับมาลองดมดูว่าโอเค
อันนี้คือกลิ่นปกติของยาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ โอเคสีก็เหมือนเดิมสีแดงปกติสีแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าแบบนี้ก็แสดงว่ายังไม่หมดอายุนะ มาเร็วกลับมา เดี๋ยวต้องอธิบายอีกยาวเดี๋ยวมานั่งตรงนี้ สำหรับเหตุผลที่ไม่ควรกินยาที่หมดอายุนะคะ อย่างแรกก็คือยาจะไม่ออกฤทธิ์เอ่อเนื่องจากพอยาหมดอายุอะค่ะ มันจะไม่มีฤทธิ์การรักษาแล้วทำให้กินไปก็
สูญเปล่า
ไม่ใช่กินไปก็สูญเปล่าไม่ละไม่หายเนาะอย่างที่สองก็คือยาบางตัวเมื่อสลายตัวไปแล้วอะค่ะ อาจจะทำให้เกิดสารพิษต่อร่างกายได้ ใช่ ดังนั้นก็คือไม่ควรเอามากินเนาะไม่งั้นก็จะทำให้เกิดพิษ ได้
น่ากลัวเนาะ
อย่างที่สามสุดท้ายก็คือการปนเปื้อน หรือว่าการติดเชื้ออะไรเงี้ย ในบริษัทยาค่ะ ปกติเวลาเขาผลิตออกมาเขาจะใส่พวกสารกันบูดไปด้วย ถ้าเลยวันหมดอายุก็คือสารกันบูดก็จะสลายตัวไปแล้ว อืมทำให้ยาที่เรากินไปอาจจะทำมีเชื้อโรคจากข้างนอกมาสะสมในตัวยาได้ กินไปก็อาจจะเกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้นะคะ ค่ะสำหรับปัจจัยที่มีผลต่อความคงตัวของยาน้ำเด็กนะคะ จะแบ่งเป็น ข้อแรกนะคะก็คือชนิดของยา ชนิดของยาจะแบ่งเป็นยาน้ำเชื่อมกับยาน้ำแขวนตะกอน มาดูในส่วนของยาน้ำเชื่อมก่อนนะคะ ยาน้ำเชื่อมหรือว่าไซรัปตัวอย่างเช่นพวกพาราเซตามอลไซรัปอะค่ะ พวกนี้จะมีปริมาณน้ำตาลที่สูง สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ แต่ว่าเชื้อราหรือว่ายีสต์เนี่ยอาจจะยัง ไม่สามารถยับยั้งได้เนาะทำให้หลังจากเปิดยาค่ะ พวกยาที่มีปริมาณน้ำตาลสูง สามารถมีอายุได้นานกว่ายาตัวอื่นๆ ส่วนยาน้ำแขวนตะกอนหรือว่า suspension นะคะ ตัวอย่างก็จะเช่นพวกยาปฏิชีวนะชนิดผงแห้งค่ะ พวกนี้หากผสมน้ำเข้าไปแล้วอะค่ะ สารกันเสียจะไม่มี ทำให้ยาเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้น โดยทั่วไปจะอยู่ได้ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน โดยอยู่ได้ เจ็ด วันในอุณหภูมิห้อง แล้วก็ สิบสี่ วันในเก็บในตู้เย็นค่ะ
อย่างเช่นยาฆ่าเชื้อใช่ไหมคะ
ใช่ พวกยาฆ่าเชื้อจะเป็นชนิดผงแห้งนะคะ ที่ต้องผสมน้ำทีหลัง สำหรับปัจจัยที่สองก็คือการปนเปื้อนนะคะ หากมีการใช้หลอดดูดยาดูดจากภาชนะโดยตรงจะทำให้เชื้อโรคอะค่ะ สามารถเข้าไปปนเปื้อนในตัวยาได้เนาะ แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายก็คือจะเป็นสภาพการเก็บรักษา โดยสภาพการเก็บรักษาจะแบ่งแบ่งย่อยออกเป็นสามอย่าง ก็คืออุณหภูมิ แสงแดด แล้วก็ความชื้นค่ะ โดยที่อุณหภูมิหาก อุณหภูมิที่เราเก็บยามีอุณหภูมิสูงเกินไปจะทำให้ยาสามารถเสื่อมสภาพได้ แล้วก็ปัจจัยที่สองคือแสงแดด ยาบางชนิดหากโดนแสงแดดจะทำให้เกิดการเสื่อมสภาพได้ค่ะ เช่นพวกยา ซี พี เอ็ม หรือว่ายาเฟอรัสธาตุเหล็กอะค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเรื่องความชื้น เชื้อโรคสามารถเติบโตได้ง่ายในสภาวะที่มีความชื้นสูงนะคะ โดยที่ชนะภาชนะที่เป็นแก้วอะค่ะ จะสามารถป้องกันความชื้นได้ดีกว่าพลาสติก น้องฟ้า นี่นะคะ ก็คือแก้วเนาะสามารถกันความชื้นได้ดีกว่าที่เป็นพลาสติกนะคะ
กะสรุปยาน้ำนี่ถ้าเราเปิดแล้วเรามันมีวันหมดอายุหรือว่าวันที่เราเปิดอันเราต้องเขียนที่ขวดไหมหรือว่ายังไงอ่ะ
ว่า เออเนาะถ้างั้นเราลองไปถามเภสัชเอฟาดีกว่า
เดฟ้ากะมีเรื่องจะปรึกษาพอดีกะสงสัยว่ายาน้ำที่เราเปิดแล้ววันเราต้องเขียนวันเดือนปีเปิดไหมหรือว่าไม่ต้องเขียนหรือว่ายังไง
อืมคือเวลาเปิดใช้ใช่ไหมก็คือแนะนำให้เราเอ่อเขียนลงบนฉลากที่เราเปิดยาน้ำดีกว่าเพราะว่าเหมือนกันว่าเราเปิดใช้ยาตัวนี้ตัวไหนเพราะว่าระยะเวลาของยาน้ำแต่ละตัวชนิดของยาน้ำจะแตกต่างกัน ก็คือเดี๋ยวจะบอกทริคในการดูวันหมดอายุของยาน้ำนะก็คือจะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือยาน้ำที่ยังไม่เปิดขวดกับยาน้ำที่เปิดขวดแล้ว
ได้
ยาน้ำที่ยังไม่เปิดขวดก็คือให้ยึดตามวันหมดอายุที่กำหนดบนฉลากยาได้เลยเหมือนยาตัวนี้ก็คือจะหมดอายุวันที่เจ็ดเดือนห้าปีสองพันยี่สิบแปด
อืม
แต่ถ้ายาน้ำที่ยอเปิดขวดแล้วก็คือจะให้ยึดตาม beyond use date หรือว่าระยะเวลาในการเก็บรักษาก็คือจะแบ่งยาเป็นสี่แบบอย่างเช่นยาตัวแรกก็คือจะเป็นยาไซรัปหรือว่ายา solution ก็คือจะมี วัน beyond use date หลังเปิดใช้หรือว่าหลังผสมก็คือจะอยู่ได้หกเดือน ก็คือยาประเภทนี้ก็คือให้เก็บในอุณหภูมิปกติได้เลยแล้วก็ เก็บให้พ้นแสงนะ แล้วก็ยาประเภทที่สองเช่นเป็นยาผงแห้งหรือไม่ก็ยาประประเภทแบบ พวกยาฆ่าเชื้อที่แบบเป็นผงก็คือให้ หลัง beyond use date หลังเปิดใช้ก็คือจะอยู่ได้ถึง เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ก็คือหลังเปิดใช้หรือว่าหลังผสมให้เก็บยาตัวนี้ในตู้เย็นอุณหภูมิธรรมดานะก็คืออุณหภูมิ สองถึงแปด ก็คืออุณหภูมิตู้เย็นตู้เย็นปกติได้เลยใช่แล้วก็ตัวที่สามจะเป็นพวกวิตามิน drop นะอย่างเช่นตัวยาตัวนี้ก็คือหลังเปิดใช้จะอยู่ได้สามเอ่อหนึ่งเดือน ก็คือให้เก็บในอุณหภูมิธรรมดาได้เลยแต่ว่าให้เก็บให้พ้นแสง แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือจะเป็นยาประเภท extemporaneous หรือว่ายาเตรียมเฉพาะผู้ป่วยเฉพาะราย ก็คือหลังเปิดใช้ก็คือจะอยู่ได้สิบสี่วันก็คือให้เก็บในตู้เย็นอุณหภูมิปกติก็คือ สองถึงแปด องศาได้เลย ประมาณนี้
แล้วสรุปมีทริคง่ายๆในการให้ยายังไงบ้างอะคะ
อ๋อทริคง่ายๆในการเก็บรักษายานะก็คือจะแบ่งเป็นสามข้อหลักๆก็คืออย่างแรกก็คือหลังจากที่เราเปิดขวดหรือว่าหลังผสมยาก็คือแนะนำให้เขียนวันวันที่เราเปิดหรือว่าวันที่เราผสมยาเพราะว่าป้องกันการลืมได้เพราะว่ายาบางตัวก็คืออายุสั้นก็คือหลังผสมอยู่ได้แค่ประมาณ
ใช่ใช่
เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ใช่ส่วนข้อที่สองก็คือไม่แนะนำให้เอ่อเวลาป้อนยาเด็กก็คือห้ามป้อนกับชากับช้อนกินข้าวนะก็คือให้ป้อนจากช้อนชาที่แถมมากับ ขวดยาหรือไม่ก็ไซลิงเลยเพราะว่ามันจะเวลาเราตวงยาจะแบบว่าปริมาตรจะเป๊ะกว่า แล้วก็อย่างที่สามก็คือเวลาดูดยาก็คือห้ามดูดจากขวดโดยตรงเพราะว่าจะป้องเอ่อจะเกิดการปนเปื้อนได้แนะนำให้เทขวดยาใส่ในแก้วก่อนแล้วก็ ดูดมาจากไซลิงอีกทีหนึ่งค่ะค่ะ
ขอบคุณเภสัชทั้งสองนะ ที่มีทริคดีๆ ในการเก็บรักษายาต่อไปอ่ะก้าจะได้นำไปใช้กับลูกๆที่บ้านก้าขอบได้ถูกวิธี ขอบคุณนะ